สวัสดีครับผมก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับภารกิจในการสำรวจพื้นที่ในยังสถานที่ต่างๆที่มีเรื่องเล่ามีประวัติมีตำนานที่น่าสนใจกับภารกิจต่อเนื่องนะครับในยังวัดถ้ำพระโพธิสัตว์ในยังตำบลทับกวางอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะจากจุดแรกนะที่ ขึ้นบันไดจากจุดเส้นทางนี้มาที่ พาไปชมในส่วนของ ถ้ำแรกมานะ ตอนนี้มาลุยกันต่อที่ถ้ำที่2ซึ่งอยู่บริเวณด้านหลังก็ใช้เวลาเดินทางขึ้นมาไม่นานมากนะครับก็จะเป็นเส้นทางตรงนี้นะคือถ้ำพระโพธิสัตว์เป็น ชื่อสถานที่ถ้ำตามชื่อวัดนี้เลยนะก่อนที่ สถานที่ต่อไปนี้เลยตามเส้นทางที่เห็นคร่าวๆนะก็จะเป็นทางที่สามารถลุยไปต่อเนื่องกับถ้ำธรรมทัศน์ อีกหนึ่งสถานที่ที่ต้องบอกว่าเป็นถ้ำใหญ่แล้วก็วันนี้คงได้ลุยกันที่นี่ยาวๆครับ ก็เอาว่าด้วยเรื่องราวของสถานที่แห่งนี้ก่อนสำหรับถ้ำพระโพธิสัตว์ก็ในสถานที่นะก็จะมีในส่วนของ เป็นเหมือนภาพสลักวาดโบราณอายุพันกว่าปีที่เชื่อกันว่าเก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยเลยนะอยู่ในพื้นที่ของทางเล็กๆที่เห็นตรงนี้ และวันนี้ที่เดินทางมาก็ ไฟดับด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นการสำรวจแบบถ้ำมืดนะแต่ว่าโดยสถานที่แล้วจริงๆก็มีไฟฟ้านะฉะนั้นสามารถที่จะมา ชมได้เพียงแต่วันนี้ที่เดินทางมาก็ทางเจ้าหน้าที่แจ้งว่าไม่มีไฟแต่ว่าก็ ยิ้มเลยสำหรับผมนะสำหรับ สายเที่ยวลุยผจญภัยถ้ำมืดก็เดี๋ยวไปร่วมสำรวจพื้นที่พร้อมๆกันนะครับกับสถานที่ที่2ในวันนี้ถ้ำพระโพธิสัตว์ จากบริเวณตรงนี้นะครับทางเข้าก็ เดินทางมาได้ถึงจุดนี้ก็จะเจอกับ ทางประตู ที่กั้นเอาไว้เนื่องด้วยที่นี่มีลิงเยอะนะเข้าใจเลยว่าทำไมถึงต้องกั้นเอาไว้เพราะว่า ลิง ด้านล่างเนี่ยเยอะมาก เอาละ ตรงนี้ก็เป็นการสำรวจ แบบถ้ำมืดกันนะ แต่อย่างที่กล่าวไว้ครับว่าใครที่ตามรอยมาก็สามารถที่จะ มาในวันที่มีไฟฟ้าก็จะสะดวกกว่า โอเคขออนุญาตนะครับ เนี่ยเข้ามาถึงจุดแรกนะก็จะเจอกับในส่วนของ หินที่ ต้องบอกว่า ประกายระยิบระยับสวยงามเลยนะตรงนี้ ในถ้ำเย็นนะ แล้วก็จุด ที่ เข้ามาแล้วจะเจออันดับแรกเลยคือในส่วนของ พระธาตุเจดีย์ตรงนี้นะ เป็นพระธาตุศักดิ์สิทธิ์ในถ้ำนะครับ ในถ้ำเย็นมาก แล้วก็นี่นะจุดที่ ผมกล่าวว่านั่นคือในส่วนของ ภาพสลักหินที่ เห็นอยู่ตรงนี้นะเป็น ลักษณะของพระโพธิสัตว์ตามชื่อถ้ำนะที่จะเห็นบริเวณด้านนี้ กับบรรดาของสาวกที่ ตามเรื่องเล่าตามประวัติที่เขากล่าวคร่าวๆนะ เป็นภาพที่สวยนะถ้ามองด้วยลักษณะศิลปะของในสมัยโบราณก่อนก็ ไม่น่าเชื่อกันว่า เครื่องมือเครื่องไม้ที่ยังไม่สมบูรณ์เหมือนในปัจจุบันแต่ว่ามีการ ทำ ลักษณะของภาพสลักหินภาพวาดตรงนี้ ได้ เป็นรูปทรงแล้วก็สวยงามมากๆ ก็ดูแปลกตาดีนะ ส่วนตรงนี้เป็นสถานที่บูชา จตุรพุทธพิมาน ผมไม่แน่ใจว่าหมายความว่าอะไรนะ อยู่บริเวณ ด้านข้างนี้นะ ซึ่งตรงนี้ก็จะถือว่าเป็นไฮไลท์ของถ้ำนี้เลยที่วันนี้พาเพื่อนๆมา เที่ยวชมกันส่วนด้านในก็ นี่ยังคงมีเส้นทางที่ให้เราได้ไปสำรวจก็เดี๋ยวลองไปสำรวจข้างในกันก่อนว่า เป็นอย่างไรบ้างนะ โอเคเดี๋ยว ตรงนี้ยิ่งสวยอ่ะ ผมจะไปทางไหนก่อนโอเคเดี๋ยวผมไปทางนี้ก่อนดีกว่าเพราะว่าเห็นลักษณะตัวเส้นทางแล้วมันน่าจะเข้าไปลึก เท่าที่สังเกตนะคือถ้ำนี้หินงอกหินย้อยมีไม่ค่อยเยอะมากนะถ้าเทียบกับ หลายๆถ้ำที่ไปแต่ด้วยความโดดเด่นของสถานที่นี้เป็น หินขาวๆแต้มด้วยลายสีน้ำตาลที่ เป็นลวดลายธรรมชาติของเขาอะ นี่ตรงนี้มองดูก็เหมือนกับ มองแวบๆก็เหมือนเป็นช้างเหมือนกันนะมีขาด้านหน้าก็หัวงวง ก็คือแล้วแต่จินตนาการที่เราจะ มองภาพ ต่างๆนะส่วนด้านในนี้ยังคงเป็นเส้นทางที่เข้าไป ลึกเรื่อยๆอยู่นะ ยิ่งเข้ามายิ่งเย็น ตรงนี้มีองค์พระพุทธรูปนะ เสด็จพ่อผาดำ ส่วนตรงนี้เป็นเสา เขาตั้งไว้ทำไม นี่ตรงนี้ ยังคงเป็นธรรมชาติอย่างที่ผมกล่าวไว้นะ มีลักษณะของการเกิดหินงอกหินย้อยที่ เรายังพอสังเกตเห็นได้อยู่ ยังไม่ใช่ถ้ำตายนะ แล้วก็เน้นย้ำนะสำหรับคนที่มาเที่ยวมาสำรวจถ้ำถ้าเจอ ลักษณะของ หินที่กำลังเจริญเติบโตอย่างนี้ก็อย่าไปแตะไปสัมผัสมันนะ ไม่งั้นจะเป็นการไปทำลายธรรมชาติด้วยมือเรา อยากให้ธรรมชาติยังคงอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมเนี่ยอย่างภาพของเฮ้ยเดี๋ยว ผมเจอสัตว์โลกน่ารักตัวหนึ่ง เฮ้ยผมไม่เคยเห็นลายแบบนี้เจ๋งมากเลย มันจะกระโดดไหมเนี่ย เป็นตัวอะไรอ่ะตุ๊กแกไม่น่าใช่นะ ตุ๊กแกลายมันต้องตะปุ่มตะป่ำกว่านี้ คือตอนแรกจะให้โฟกัสนี่หินที่มันประกายริบระยับตรงนี้นะแต่ว่า เราได้มาเจอ สัตว์ในถ้ำที่ผมไม่เคยเห็นไอ้เจ้าตัวเนี้ยเลยบอกไม่ได้ว่ามันคืออะไรเป็นกิ้งก่า จิ้งจก หรือตุ๊กแก นะให้ดูลายของน้องสวยมาก จุ๊บจุ๊บจุ๊บมาไปแล้วครับ ลายเขาแบบโอ้ยิ่งดูตรงนี้ยิ่งโดดเด่น โอเคแล้วก็ถัดมานี่ก็มี เป็นเจ้าแม่กวนอิม ทำไมองค์สีดำนะ ส่วนจุดนี้ครับเป็นเหมือนหลักศิลา ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ เป็นหลักศิลาจารึกนี่ใช่ด้วยหลักศิลาจารึกหัวใจพระพุทธศาสนา แล้วก็เป็นเหมือนภาษา ที่ โอ้อ่านยากมากเลยอะปภวาเตไม่ได้ พยายามอ่านแล้วแต่ว่ามองเหมือนเข้าใจว่าเป็นภาษาของ คำสวดภาษาบาลีสันสกฤตด้วยหรือเปล่าเนี่ย อ่านไม่ออกเลย ส่วนรอบๆตรงนี้ก็ นี่นะจากจุดที่เข้ามา ก็ไม่ไกลมากนะตรงนี้ เนี่ยเราดูทางของตัวถ้ำเขานะ มันเป็นทางที่แบบ ดูไม่ลึกลับซับซ้อนนะ แต่ว่า มันก็ให้อารมณ์ลึกลับได้เหมือนกันนะ ด้วยความที่ทางมันเป็นทางที่แบบทอดยาวไปเรื่อยๆอ่ะ อุ้ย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  สะดุด มัวแต่มองทางข้างหน้าไม่ดูพื้นนะ พื้นมันมีพื้นจุดต่างระดับด้วยตรงนี้ ส่วนตรงนี้โอเคเหมือนจะตันแล้วใช่ไหม ตันแล้วโอเค ว้าว ตรงนี้ ฟีลความรู้สึกแบบ ลึกลับอ่ะ ขออนุญาตนะครับ คือแป๊บหนึ่งมาเห็นเป็น หุ่นปั้นของ เข้าใจว่าน่าจะจำลองในส่วนของพระพุทธเจ้าท่านนะ ก็เลยรู้สึก ขลังขึ้นมา ด้านในเป็นปู่ฤาษี แล้วก็มีพระพุทธรูปมี เป็นจุดที่คาดว่าไว้สำหรับนั่งวิปัสสนาได้นะ ตรงนี้มีเสื่ออยู่ นะ ตรงนี้เป็นรูปปั้นฤาษี เข้ามาตรงนี้คือตันแล้วนะ เป็นจุดที่ เป็นพื้นที่ปฏิบัติธรรมอะ โอ้ยขนลุกดีจังตรงนี้ ปึ๊บ ตรงนี้มีอะไรไหม ไม่มี หมดแล้วนะ นี่ให้ดู เป็นการปั้นที่ ดูมีชีวิตอะ ดูขลังอะ แวบแรกที่เห็นไกลๆเมื่อกี้นะ แต่ถามว่าเป็นจุดที่สงบไหมก็สงบเพราะว่า คือมันเป็นพื้นที่ปฏิบัติธรรม แล้วก็ด้วยอากาศที่เย็น มีพระพุทธรูปมีอะไรคือให้ความรู้สึกสงบแต่ก็ให้ความรู้สึกที่ต้องสำรวมกิริยากายวาจามากๆเลยนะ เน้นย้ำเสมอนะสำหรับการมา ในยังสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ เนี่ยในฟีลบรรยากาศแบบเนี้ย ตรงนี้มีพระพิฆเนศมีพระพุทธรูปก็ นี่นะเป็นฟีลของสถานที่เป็นจุดปฏิบัติธรรมของพระท่าน ก็จากตรงนี้ก็ตันแล้วนะเดี๋ยวย้อนกลับไป ทางเดิม จุดที่เราเข้ามากัน นี่ตรงนี้ก็สวยตรงนี้เป็นจากผนังขาวๆนะตรงนี้มาสีเข้มโดดอยู่จุดเดียวเนี่ย แล้วลายข้างบนนะ จะเป็นลายแต้มสีน้ำตาลเป็นลายธรรมชาติของเขาอะ ไม่โดดเด่นเรื่องหินงอกหินย้อยก็จริงแต่ว่ามีหินประกายระยิบระยับแล้วก็เป็นลวดลายของ หินขาวๆที่ มันทำให้เพลินกับธรรมชาติ ที่แปลกตาแบบนี้ได้นะโอเคครับจากจุดนี้ เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อ ต้องย้อนกลับไปทางเดิมไหม ตรงนี้ผมรู้สึกขนลุกมาก ปกติคือต้องบอกว่าผมเคยมาที่นี่ตั้งแต่ก่อนเริ่มทำคลิปแล้วเหมือนกันแหละคือมาก็จะเป็นบรรยากาศ feel ที่ถ้ำเปิดไฟสว่าง วันนี้มาในช่วงถ้ำมืดก็ เลยเป็น feel ที่ ได้อารมณ์อีกแบบ คือทางเดินที่นี่ก็ สะดวกนะ เพียงแต่พื้นที่ทางขึ้นก็คือถือว่าเป็นวัดที่ พัฒนาปรับปรุงสถานที่มาได้แบบ เยอะมากแล้วนะ นี่นะย้อนกลับมาที่บริเวณ จุดของพระธาตุเจดีย์แล้วเดี๋ยวเรา ย้อนมา ฝั่งนี้กันบ้างว่ามีอะไร ฝั่งนี้เป็นเหมือน เป็นบายสีหรือเปล่าบายสีพญานาค แล้วตรงนี้โหตรงนี้โดดเด่นมากเรื่องของ เสาหินที่มันประกายเพชรอยู่เลยอะ นี่นะป้ายบอกห้ามจับ ซึ่งถ้าย้อนมาตรงนี้ก็ เป็นโถงใหญ่อยู่พอสมควรนะตรงนี้ เลย ตรงนี้ก็สวยนะเป็นเหมือนม่านน้ำตกที่แบบ ไหลลงมาแล้วก็เป็นธารน้ำ นี่ตรงนี้ก็สวย นี่ตรงนี้มองเป็นทางน้ำตกเลยอะ เป็นน้ำตกที่ไหลลงมาเนี่ยตรงสีขาวๆนี่คือหินประกายเพชรนะแต่ว่าภาพที่จากกล้องอาจจะมองไม่ชัดเท่า ที่สายตาผมเห็นนะ สวย ด้านนอกเหมือนมีเสียงคนที่เดินทางมาเที่ยวนะมีเสียงระฆัง เข้าใจว่า เริ่มมีนักท่องเที่ยว ตามรอยขึ้นมานะ เดี๋ยวจะแปลกใจว่าเป็นเสียงระฆังจากที่ไหนเพราะว่าด้านนอกก็มีระฆังที่ ถ้าใครขึ้นมาถึงจุดนี้เขาก็เหมือนบอกบุญกันนะ โอเคตรงนี้เข้ามา ถึงสุดเส้นทางนี้ก็คือ ตันแล้วนะ เป็นจุดที่ถ้ามองด้านบนเนี่ยจะเห็นว่ามีปากปล่องเล็กๆอยู่ ถ้าปิดไฟก็ มองเห็นอยู่นะว่า เป็นปากปล่อง นะก็จากบริเวณตรงนี้ ก็ถือว่า สิ้นสุดเส้นทางที่ เข้ามาสำรวจแล้ว ตอนนี้ก็ ย้อนกลับไปเส้นทางเดิมเหมือนเดิม ต้องบอกเลยนะว่าที่นี่คือครบถ้วนมากทั้งเรื่องราวของความเป็นธรรมชาติ เรื่องราวของความศักดิ์สิทธิ์ เรื่องราวของประวัติศาสตร์ที่ มีร่องรอยหลักฐานให้เราได้มา พบเห็นนะครับผม มีโอกาสก็ตามรอยมาเที่ยวกันได้เลยนะที่นี่แนะนำเป็นอีกหนึ่งสถานที่เลยที่ ต้องมาเที่ยวสักครั้งเลยดีกว่าแบบนี้ เพราะว่ามันมีหลายจุดจริงๆที่นี่ที่น่าสนใจทั้งบริเวณพื้นที่ด้านล่างก็มีในส่วนของน้ำตกจปรด้วยซึ่งอย่างที่บอกทริปวันนี้นะยาวๆแต่วันนี้แค่วันที่ผมมาเนี่ยมัน ไม่ได้พร้อมในเรื่องของไฟฟ้าตรงที่ผมเข้าใจว่าเหมือนวันนี้ไฟดับถ้าที่ถามเจ้าหน้าที่นะเนี่ยแต่มันมีในจุดที่เขาเดินไฟฟ้าเดิน สายแล้วก็ทำเส้นทางไว้ให้เราแล้วล่ะฉะนั้นไม่ต้องกลัวบรรยากาศของความมืดแต่ในการสำรวจของผมแต่ละครั้งคือผมเน้นบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติอย่างนี้อยู่แล้ว ซึ่งใครติดตามคลิปมาก็ คงพอเข้าใจในฟิลที่ผม มาสำรวจแต่ละครั้งนะ ส่วนตรงนี้จุดสุดท้ายครับก็ มาดูว่ามีอะไรบ้างตรงนี้ก็มีพระพุทธรูปเหมือนกัน ด้านหลังเป็น อารมณ์ก็คล้ายๆกับ จุด ปฏิบัติ ทำสมาธิทำกรรมฐานของพระท่านเหมือนกันนะ มันดูมีเครื่องอัฐบริขารดูแบบ เป็นเวิ้งเป็นจุดที่ น่ามานั่งสมาธิ เห็นไหมจากโซนที่ ไปลุยกันมาตอนแรกโซนนี้ดูลึกลับอยู่นะยิ่งเฉพาะบริเวณจุดที่ ไปถึงบริเวณ หุ่นปั้นพระพุทธเจ้าตรงนั้นคือเป็นฟิลที่ดูขลังมากส่วนตรงนี้ก็อย่างที่กล่าวนะเรื่องราวของความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เรื่องราวของประวัติศาสตร์ตรงนี้ ในส่วนของ ภาพสลักหินนูนต่ำ ถ้าตามชื่อเรียกนะ สวยงามมากครับ แอบเสียดายอยู่อย่างนึงนะที่นี่คือระหว่างเส้นทางที่ผมมาเนี่ยคือมันผ่านในส่วนของ แหล่งระเบิดภูเขาอะคือภูเขาสวยๆโดนระเบิดแล้วผมโอ้โหเห็นแล้วแบบเศร้ามาก <laughs> ฟีลแบบรู้สึกเศร้าอะยังไงก็ไม่รู้นะ ก็แล้วที่พื้นที่ตรงนี้ถ้ำนี้ก็อยู่ในพื้นที่ของ ใกล้กับแหล่งระเบิดภูเขาด้วยก็เลยว่า ยังดีนะที่นี่คืออยู่ในพื้นที่วัดก็คงจะ ไม่ถูกระเบิดทำลายไปนะ เอาละวันนี้ก็ โอเค ปิดล็อกไว้ตามเดิมนะเพราะที่นี่ มีลิง หลักๆลงวันนี้ก็ถือว่าครบถ้วนนะครับผมเพราะทุกที่มีเรื่องเล่ารอให้เรามาสำรวจยังไงฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็เข้าไปชมกับภารกิจอื่นๆไปในช่องข่าวว่าได้นะครับผม เดี๋ยวไปลุยกันต่อในภารกิจถัดไปนะครับ แอบใบ้ว่าเป็นสถานที่ที่ ลึกลับมากๆนะกับนรกดำ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ